กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็กลับมาอยู่กับ อ่า Doors Floor two นะครับผม Roblox นั่นเอง แล้ววันนี้เราจะมาไปเล่น The Mine กันนะครับผม ซึ่งผมเพิ่งผ่าน Doors Floor หนึ่งนะครับ นี่มี achievement บอกแล้วก็คือลงจาก The Hotel มาที่เหมืองครับ ก็คือ The Mine นั่นเองไปะเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอ๊ย ไม่ใช่ เกือบจะเข้า The Hotel แล้ว ไปกันเลยครับ The Mine ลุยกันเลย ตอนนี้เราก็จะมาอยู่ โอ้ลิฟต์โคตรเสียวเลย ควรซื้ออะไรไปดีไหมเนี่ยผมว่าไปตัวเปล่าๆก่อนนะครับ เพราะครั้งแรกอาจตาย ไปกันเลย เออ The Mine มาลุยกันครับ <coughs> ขออภัย โอเค โอ้ เราเพิ่งตกลงมาจากลิฟต์ มีก้อนหินด้วย โอ้โห อะไรกันเนี่ย <coughs> ขออภัยอีกรอบหนึ่ง แล้วเรามาได้กันยังไงกันเนี่ย ตอนแรกก็มาเก็บของนะครับ โอ้ อันนี้มันใช้ทำอะไรนะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ ผมก็ไปดูคลิปฝรั่งมาแล้วนะครับกับคนไทยนะครับ ซึ่ง เออไม่ไม่ได้ไปเครดิตนะ ขอยังไม่พูดชื่อแล้วกัน ใครอยากรู้ก็หาดอ The Mine ดูเอาแล้วกันนะครับผม <coughs> ห้องแรกก็จะให้หาตัวของอันนี้นะครับสองอัน ก็ต้องเปิดล็อกเกอร์ไม่ก็อาหาไปดูเรื่อยๆนะครับ อืม อ่า นี่ครับ ได้สองอันแล้ว ก็เอาไปใส่ กับตัว เรียกว่าอะไรอ่ะ ช่างมันแล้วกัน อ่า ก็ใส่ไปเลย เรียบร้อย เหมือนจะเป็นเครื่องปั่นไฟฟ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้มันก็ทำงานเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีรถรางนะครับผม เพิ่มเข้ามาจาก The Hotel ผมไม่ได้เผลอผมไม่ได้ถ่ายตอนนี้ผมผ่าน The Hotel นะครับผม เพราะตอนนั้นผมคิดว่าผมจะมาเล่นเฉยๆแต่ก็ผ่านเฉยเลย หนึ่งศูนย์หนึ่ง อ่า ทางนี้มันจะเป็นทางลงไปนะครับผมแบบ ลงไปทีแบบตุยนะครับผม แล้วก็มาเก็บของนิดหน่อยนะ โอ้ โอเคครับ ก็ต้องไปทางนี้นะ เพื่อจะให้มันไปชนกับกำแพงนะครับไปกำแพงไม้นะครับผมอืมเรียบร้อย อู้เจออีกอันหนึ่ง ช่วงนี้ก็เจ็บคอนะครับผม เป็นเสลดบ่อย อ่า ได้มาสามมาแล้ว อุ้ย เสียแล้ว ใครรู้มันคืออะไรก็คอมเมนต์มันหน่อยนะครับผม หนึ่งศูนย์สาม ห้องมืด หนึ่งศูนย์สามเหรอ มัน อ๋อ มันเหมือนเป็นที่แบบแสงสว่างนะครับผม แล้วก็อีกไอตัวนี้แหละ มัน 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 มันเถื่อนนะครับผม ถ้ามันเกาะหน้าเราทีเดียวนี่ หาย ผมเคยโดนละ กัดยังเจ็บอะ อู้ ไฟฉันขอบคุณมาก อู้ หากันต่อเลย หากันยาวๆครับค้นของ หนึ่งศูนย์ห้านะครับผม มันจะมีเสียงหัวเราะด้วย แบบฮ่าๆอะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยประมาณเนี้ย ถ้าใครได้ยินก็ นั่นแหละ ไอตัวนั่นแหละ มันคือ ก๊อกเกิลนะครับผม หรือเปล่า หนึ่งศูนย์หก ก็ส่องส่องไปนะครับผม อ่า แบบนี้ ผมชอบ เอ เอส เอ็ม อาร์ ตอนเปิดเสียงมาก หมายถึงเสียงไฟฉาย ลองฟังดูดิ ว้าว เฮ้ย ผมได้ยินเสียงมันใกล้มากเลย ตรงไหนก็ไม่รู้ อู้ ได้ถ่านมาเพิ่มให้ ผมกลัวมันกระโดดเฉาะหน้า เนี่ยเสียงมันใกล้นะทุกคน อืม นี่ไง มันบอกว่าลำแสงพิฆาตดวงตา อะไร อะไร อู้ เลือดยังไม่ลดเลยแฮะ โอ้ อุ๊ย สวยมาเลย ตบ อืม ไปแบบช้าๆ ช้าๆ หรือเปล่าไม่รู้ ขอร้องนะครับทุกคน อย่าเบื่อผม ผมก็ค้นๆไปแบบนี้เลยครับ โอเคฮะ ถ้าใครเบื่อก็ข้ามไปเลยนะครับผม แบบสคริปต์อะ ใครจะดูผมเล่นก็ดูได้นะครับผม หนึ่งศูนย์แปด อืม ไม่เคยเจอห้องน้ำขนาดนี้แฮะ อะไร ต่อไป หนึ่งศูนย์เก้า โอ้ มันได้เยอะจริงๆนะเนี่ย ที่พันแผล อู้ แท่งนี้มาคืออะไรผมอยากรู้จริงๆ เหมือนมันจะเป็นที่แบบให้แสงสว่างอะไรแบบนี้นะครับ โอ้โห ได้มาเจ็ดอันแล้ว อย่างเยอะ หนึ่งศูนย์สิบ อ่า มันจะเป็นไข่ของไอ้เจ้า อ่า มันชื่ออะไรอ่ะ นี่นะ มันก็ก็จะเหมือนให้แสงสว่าง หนึ่งศูนย์สิบเอ็ด ผมก็เคยลองมาเล่นเดอะไมล์แล้วครั้งหนึ่ง เสียงอะไรอ่ะ เกี่ยวของ อุ้ยขยะฮะเศษอาหาร ผมเล่นในมือถือนะผม อุ้ย ใจหมดเลย มันได้บ่อยจังเลย ที่พันแผล ไปกันต่อครับ หนึ่งศูนย์สิบสอง ต่อไปก็ หนึ่งหนึ่งสิบสามนะผม หนึ่งหนึ่งสาม ถือไม่ใช่หนึ่งหนึ่งสิบสาม หนึ่งหนึ่งสาม อย่าบอกนะว่ารัช คงไม่ใช่ ต่อไปก็หนึ่งศูนย์สิบสี่ โอ้ ไม่ค่อยอยากค้นเท่าไหร่แล้ว โอเค อือฮือ อืม ต่อไปห้องหนึ่งศูนย์สิบห้าครับ โอ้สคิด ค้นหน่อย แปดแท่งแล้วอ่ะ หนึ่งศูนย์สิบห้า อ่า แบบนี้เหมือนจะเป็นรัดมานะครับ อะไรเกี้ยง โอ้สควิช อยู่ไหน รัดมาหรือเปล่า เหมือนไม่ได้ยินเสียงนะ อู้ อู้ อย่าบอกนะว่า อ๋อ เป็นแค่ห้องนี้เฉยๆ นึกว่าจะมีอะไร อืม ติดอีกแล้ว เดี๋ยวไปนะผมขอ ค้นหน่อย โอเค ไม่ต้องค้นละ ศูนย์สิบหก แล้วก็พักอันนี้ให้ไม้มันลง เดี๋ยว แอมบูทเหรอ จริงด้วย โอ้โห ขอบคุณมาก ไปรอบเดียวเหรอ ไหนก็ไม่ ไปยัง อมบูธนี่ก็จัดการยากนะครับ มันแบบ วนไปวนกลับนะ ผมเคยตายด้วย มันเร็วมาก เร็วกว่ารัดนะครับ ระวังไว้ด้วยล่ะ มาบ่อยจริงๆ สควิช มาบ่อยมากเลย หนึ่งศูนย์เก้า สควีชอยู่ไหน โอ้ ผมเพิ่งเคยมาห้องฟิงเกอร์ อาจจะตายก็ได้ ผมเคยเห็นเขาใช้แท่นี้ โหสคริปต์ โอ้โห โอ้โห ไปเลย ไปนู่นเลย โอ้ย ไป ไปทางนู้น โอ้โห อันนี้ดูปนะครับ ผมได้ยินเสียงละ เมื่อกี้น่า น่าจะเป็นหนึ่งจุดยี่สิบเอ็ด เฮ้ย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อ่า ไปแล้ว พี่ดีกว่า มันก็วนเวียนอยู่ในห้องนั่นแหละ ผมผ่านห้องฟิงเกอร์แล้ว โอ๊ย ไม่ได้จะเข้า นี่นะครับ มันจะมีตัวชื่ออะไรก็ไม่รู้เลย ผมชื่อไม่ได้ละ ก็ ทำไมผมได้ยินเสียงดูปะ ก็ต้องหนึ่งจุดยี่สิบสอง เอ้ย ทำไมนะครับ หนึ่งสองสอง ต่อไปหนึ่งสองสาม เดี๋ยวห้องนี้ โอ้ ห้องนี้สินะ ห้องนี้ ได้เลย มานี่ อืม ไฟฉายใหญ่ ไม่อยากตายเลย อันนี้ก็สถิติใหม่ของผมแล้วนะ อ่า นี่ของของเต็มเรียบร้อย ประมาณนี้แหละ นี่นะครับผมไฟฉายใหญ่นี่บุ้มโคตรใหญ่ ห้องต่อไปหนึ่ง สองอะไรนะ โอ้จำไม่ได้เลย ห้องนี้อย่าบอกโน้พัซโซเหมือนเดิม ที่จริงผมไม่จำเป็นต้องค้นแล้วก็ได้นะ โอ้ เสียงดูชัดเจน โอ้ นี่ก็ห้องที่เรามาเมื่อกี้ อืม โซโลของแท้ หลงทางฮะ หนึ่งสองสาม เออ อย่ามาเฉาะหัวเรานะ บุ้ม โอ๊ย สองสี่ บุ้ม โคตรใหญ่อะ ยังได้ยินเสียงฟิงเกอร์อยู่เลย โอ้ อย่างนี้ลัช ไป อันนี้เขาเข้าตู้ หนึ่งสองหก ต่อไปหนึ่งสองเจ็ดนะครับ ไม่ค่อยอยากค้นแล้ว โอ้โห อุ้ย โดน โอ้ย เขาใช้นี่กัน อือ มา มา มานี่ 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 นูนูนู หนึ่งสองเจ็ดประตู ว้าว ที่พกแบตเตอรี่ เอาผม เอา อ่ะ หนึ่งสองเจ็ดหลอกเหรอ ขอแบบเสียง โอ้โห โคตรดัง ขอโทษนะครับผมใช้มือถือนะ บุ่ม หนึ่งสองเก้า สถิติใหม่ของผมผมผมว่าผมกลัวผมไม่ผ่าน The Mine ใครที่ดูคลิปนี้ก็ เป็นกำลังใจให้หน่อยละกันนะครับผม ในการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ใครชอบกดไลค์ ใช่ก็กดแชร์นะผม โอเค อันนี้มันจะเบียวพีเอ็มไปหน่อยนะ หนึ่งสองหนึ่งสามสอง ต่อไปหนึ่งสามสาม บุ่ม ต่อไปก็หนึ่งสามสี่อ๋อ ทำไมผมชอบทำของร่วงเนี่ย โอ้ยโอ้ยผมไม่มีตู้ สวยละไม่มีตู้ เอ้ย โอ้ผ่าน เกือบดับแต่กลับมาได้นะผม โอ้ ทำไมมันชอบร่วงอ่ะ โอ้ อืมดังไหมครับทุกคน เสียงอะไรอ่ะ อีกแล้ว ใช่นั่นแหละ บุ่ม หนึ่งสามเจ็ด โอ้โหเพิ่งเคยเจอนะเนี่ย โอสคีดด้วย แล้วก็เดินถอยหลังใช่ไหม ผมเหมือนได้ยินเสียงสคีดอีกแล้วอ่ะ ถ้ามันกัดก็ปล่อยให้กัดไป ไมเคิลแจ็คสัน โอ้ อุ้ย แตก โอ้อะไรละ อือฮือ ผมตุยได้ไงเนี่ย ผมเพิ่งเคยคุ้นชินกับด่านนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นคลิปแรกที่ผมทำกับเกี่ยวกับ The Mine ครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ผมถ้าผมมีโอกาสหน้าผมก็จะมาทำคลิป The Mine ผมผ่านเองนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ